สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดชีวิตนานา ไรบีนาเลี้ยงลูกสมถะสร้างสระโคลนสไลเดอร์ให้เล่น มีภาพความน่ารักของครอบครัวออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆและก็น่าจะพอทราบกันว่าพ่อเวแม่นานามีสไตล์การเลี้ยงลูกสไตล์ฝรั่งที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ได้ทดลองด้วยตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองในเวลาเดียวกันก็ไม่ลืมสอนความเป็นไทยไปพร้อมกันจนทำให้น้องบีน่าและน้องบรุกลินเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจกล้าแสดงออกแม่นานาก็มีโอกาสพาน้องบีน่าและน้องบรุกลินได้ออกไปท่องโลกกว้างทำกิจกรรมเรียนรู้ธรรมชาติที่สวนสามพรานโดยการพาเด็กๆไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาเรียกว่าภาพที่ออกมาน้องๆสนุกกับประสบการณ์ใหม่นี้กันสุดๆไปเลยล่ะครับทั้งดำน้ำลุยน้ำลุยโคลนได้วิ่งเล่นคลุกดินคลุกทรายสนุกสนานกันจนคุณแม่ถึงกับโพสต์ให้แฟนคลับได้ทราบกันว่าทั้งคู่สนุกกันจนไม่อยากกลับบ้านกันเลยทีเดียวบอกได้คำเดียวว่าติดใจจนไม่อยากกลับบ้านเข้าเมืองกรุงเลยทีเดียวครับแม่นานาก็ได้โพสต์ภาพความน่ารักที่เด็กๆกำลังเล่นโคลนอย่างเมามันทั้งยังมีการเล่นสไลเดอร์โคลนอีกด้วยงานนี้ทั้งคู่คงจะสนุกมากๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ